ดีค่ะ ตอนนี้น้องมุกตาก็มาถึงโรงพยาบาลศูนย์หัวใจแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ เนี่ยคุณนะคุณนะคุณนะ นะคะ อ่า ขึ้นไปเลยตัวเล็ก ไม่เอาเสื้อเข้าในให้ลูก
ฮะ
<laughs> หน้าตาคือแท้ นะคะ อันนี้คือหลับในรถนะคะ เอฟ ซี นะคะไปเดิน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 
ยากมาก
หนูหนูมาอะไรคะ
ยากมาก
ช่างมากเนี่ยค่ะ นี่คือตรงนี้ ใช่ค่ะ อ่านะคะ มาถึงแล้ว หนูถอดก่อนหนูก็ถอดนะลูกถอดตรงนี้ลูกลูกลูกถอดตรงนี้นะมาเร็วมาเร็ว ตรงนี้กับแม่เนี่ย อ่า น่ารักมาก เพราะว่าโรงพยาบาลนี้นะคะต้องถอดรองเท้าก่อนเข้านะคะ เอฟ ซี
จะบางแล้ว
ใช่ ใช่แล้ว ใช่แล้ว
เฮ้ย อะไรอ่ะ
ห้องน้ำ
เดี๋ยวเข้าห้องน้ำด้วย
อืม
จะเดินปลาด้วย
เดี๋ยว ไป ฮะ
ไม่คงไม่อยู่
ยังยังยัง
แม่มาแล้ว
ใช่ เดี๋ยวเข้าก่อนมาเข้ามาเร็ว เข้าห้องน้ำก่อน ได้ยุ่งไปลูก หนู
อากาศดีมากค่ะ
อืม ตอนนี้เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าให้น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี นะคะ นางร่าเริงมากค่ะนะคะก็
วันนี้
เพื่อรอคุณหมอเนาะนะคะตอนนี้คุณหมอยังไม่มา
หมอมาแล้ว
ไหนไหนไหน
หมอมาแล้ว
ไหน ยังเลย คุณหมอยังไม่มานะคะตอนนี้ก็รอก่อนนะคะ ได้ ได้
หมอ
อะไรคะ มามานั่งตรงนี้กันแม่มามาตรงนี้ก่อน
โอเค
อืมใส่เลยก็ได้ มา เนี่ย เราได้คิวแรกจริงๆเพราะว่ายังมีใครมา หมอยังไม่มา เราน่าจะได้คิวแรกนะคะเพราะว่าหมอหมอยังไม่มานะคะ
เพราะว่าจะเป็นคนต้นไม้อยู่ เอาใส่เกลือเขาจะออกมา
ตาอยู่นี่ลูก สวัสดีค่ะกันเลย
น้องนานน้องน้อง
อ่า นะคะ
เอ้ยไปมาก
ว่า วันนี้เหมือนฝนจะตกนะคะเพราะว่าเราเดินทางมาก็ฝนตกนะคะ เอฟ ซี นะคะ มามาออกเดินทางตั้งแต่ตีห้านะคะ ถึงเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะตอนนี้ก็อยู่ที่โรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ อะไรลูก
ไปมาก
ฮะ
จุด
ใคร
เอาของมา
ฮะ พูดใหม่พูดใหม่สิ
แม่หมอมาแล้ว
หมอมาแล้วอยู่ไหน
อยู่ในห้อง
ยังไม่มา
เนี่ยจุดขาเนี่ย
อืม ใครเหรอ
ยุงกัด ยุงกัดไม่ได้ยุงกัด ยุง ยุงกัดเลย
อืม
ยุงกัดที่เลย
อืมใช่เหรอ ฮะ ยัง ฮะ
เป็นร่างของร่าง
เนี่ยหมอมาแล้วอ่ะ
นะคะ อ่า
เนี่ยหมอ
ใช่ใช่หมอมาแล้ว วันนี้วันเด็ก หมอมาแล้ว
หมอมาแล้วอ่ะ
หมอมาแล้ว หมอหมอมาแล้ว
หมอมาแล้วเนี่ยเราหมอแล้ว
ใช่ไหม
ใช่
ใช่เหรอ หนูกลัวหมอไหม กลัวไหมไม่กลัว ไม่กลัวเลยสักนิดนี่ ปวด เดี๋ยวดูหน้าสิ
หมา
หน้านี่ล้างยังไง <laughs> หน้าล้างยังยัง
น้องหมาน้องหมา น้องหมา
ฮะ
หมา
อืม
เจ็บ
เจ็บ คุณพ่อนะ ก็ไปช่วยความเรียบร้อยในห้องน้ำค่ะว่าโอเคยังห้องน้ำ <laughs> นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ เอฟ ซี นะคะฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะตอนนี้ก็รอคุณหมอนะคะ
ไปแล้ว
ฮะ จะไปกับพ่อ เอา แม่รอคุณหมอไหมเอาไปนั่งเนี่ย ไปวิ่ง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  ไปแล้วนะคะ ไปเลย เรามากับพี่ทานนะคะ เอฟ ซี นะคะมากับพี่ทานมากับคุณเตี้ยเออคุณเตี้ยไม่ได้มานะคะเพราะว่าน้องปันปันต้องไปโรงเรียนนะคะ มันก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบนะคะ คนไข้เยอะนะคะดูที่รถดูรถเลยค่ะนะคะตอนนี้ก็รอแค่คุณหมอมาเปิดนะคะเปิดแล้วก็เราก็เข้าไปตอกบัตรนะคะจองคิวเนาะนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะเป็นคลิปสั้นๆเนาะนะคะว่าอัปเดตว่ามาถึงโรงพยาบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็ รอแค่คุณหมอมาเท่านั้นค่ะนะคะขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ